สวัสดีค่ะ ดวงรายเดือนของชาวราศีพฤษภนะคะ ผู้ที่เกิดตั้งแต่วันที่ 15 พฤษภา ถึง 14 มิถุนายนนะคะ การอ่านเนี่ยจะเป็นการอ่านแบบโดยรวมไม่ได้ระบุเฉพาะเจาะจง ฉะนั้นแล้ว ดูไปเป็นแนวทางเป็นไกด์ไลน์นะคะ ขอให้ใช้วิจารณญาณในการรับฟังรับชมนะคะ ขอบคุณทุกการติดตาม ขอบคุณทุกคอมเมนต์ที่น่ารักนะคะ ใครที่ยังไม่ได้กดติดตาม กดติดตามเอาไว้ด้วย เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปนะ ขอดูลูกเต๋าหน่อย สัตว์เลี้ยงหรืออาหาร การกิน เกม ยิ้ม เป็นเด็ก เอาอย่างนี้ จากตามหน้าไพ่เนี่ย เด่นไปในเรื่องของชาวราศีพฤษภ คุณอาจจะมีการทำบุญบ่อยขึ้น หรือทำทานบ่อยขึ้น ให้เน้นนะคะ ในเรื่องของพอขึ้นมา อันนี้เป็นชามข้าวของอาหารสุนัขนะคะ อาหารหมาแมวอะไรก็ได้ มุ่งเน้นในเดือนกุมภาพันธ์นะ มุ่งเน้นไปในเรื่องของการทำทานสิ่งนั้นเพื่อเสริมดวงคุณ จะทำให้คุณมีความสนุกอะมีความจอย มีความ enjoy ในการใช้ชีวิตมากยิ่งขึ้น มีรอยยิ้มเกิดขึ้น หรือบางทีเด็กนำพาโชคลาภ หรืออาจจะมีบริวารสัตว์เลี้ยงเข้ามาเพิ่มเติมแบบนี้ด้วยก็ได้นะคะ บริวารนำความสุขมาให้ บริวารก็จะมีทั้งสัตว์เลี้ยงหรือเด็กหรือคนที่มีอายุ น้อยกว่าหรือตัวคุณเองเนี่ยแหละจะรู้สึกว่าได้กลับมามีแบบความกระชุ่มกระชวย มีความแบบเป็นเด็กเกิดขึ้นอีกครั้งนะคะ ในเดือนกุมภาพันธ์ 2567 นะ สิ่งที่เด่นนะคะ จะสนุกกับการใช้ชีวิตแหละ อ่ะ เรามาเริ่มกันเลย เห็นไหมหนึ่งถ้วยเดี๋ยวจะมีโอกาสใหม่ๆอ่ะ ที่แน่ๆเป็นพลังงานด้านบวกเข้ามาในชีวิตในตอนนี้นะคะ เดี๋ยวนะ จะมีคนหยิบยื่นโอกาสให้ด้วยแหละ Judgment 9ถ้วย โห ชาวราศีพฤษภ ที่ผ่านมาก็ โอ้ เอาจริงๆแล้วอ่ะจะบอกว่าปัญหาต่างๆในชีวิตที่เคยเกิดขึ้นไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของ การพันธนาการหรือการถูกหลอกการถูกหักหลังหรืออะไรก็แล้วแต่ที่แบบมันมืดมนมันหดหู่เหลือเกิน The Sun เข้ามาเนี่ยจะบอกว่าชีวิตใหม่ของคุณน่ะกำลังจะเกิดขึ้นนะคะ ในตอนนี้อยากบอกว่า ผลของการกระทำ กำลังจะ เกิดขึ้นกับคุณแล้ว ขออนุญาตพูดตามความจริงว่าไพ่ Judgment จะเป็นไพ่ บุญกรรม เคยได้ยินคำนี้ว่าบุญเก่า เขาเรียกว่าอะไรนะ บุญเก่าส่งผลน่ะ สิ่งที่คุณทำกำลังจะ ส่งผลให้กับ ตัวคุณเอง ทีนี้อะค่ะ ไพ่อะมันจะเด่นมากๆเลยนะ ชาวราศีพฤษภ คุณเคยให้อะไรใครไป แต่ไม่จำเป็นว่าคนคนนั้นจะต้องให้กลับคืนคุณมานะ คุณก็กำลังจะได้รับกลับจาก ในรูปแบบของบุคคลอื่น หรือเหตุการณ์อื่น หรือสถานการณ์อื่น ยิ่งคุณให้ไพ่9ถ้วยเนี่ย จะหมายถึงว่าคุณยิ่งได้รับ แต่ให้แบบที่เราไม่ เดือดร้อน ให้แบบที่เราไม่ทุกข์ใจ ชาวราศีพฤษภเอาจริงๆแล้วอ่ะ เป็นราศีที่ค่อนข้างที่จะ ทุ่มเทมากๆนะคะ ทุ่มเทมากๆเลย แต่บางทีก็ไม่ค่อยได้รับอะไรกลับมาสักเท่าไหร่ แต่ทีนี้จะบอกว่าโอเค คุณอาจจะไม่ได้จากตรงนี้อย่างที่บอกไปนะ อีกอย่างหนึ่งใครเคยคดโกงคุณหรือเคยหักหลังทรยศคุณเขากำลังจะได้รับ ผลสิ่งนั้นเหมือนกันนะคะ จะสะท้อนกลับหาตัวเขานะ จะมีโอกาสใหม่ๆเข้ามาในชีวิต แต่โอกาสนี้ไพ่ Judgment มันหมายถึงว่า เคยได้ยินคำนี้ไหม เงินตกมาจากฟ้า ซึ่ง ก็อยากให้เกิดขึ้นกับทุกๆคน นะ อีกอย่างหนึ่ง แต่สิ่งหนึ่งอันนี้อาจจะเป็นส่วนน้อย แต่พูดนิดเดียวก็พอ พอผลของการกระทำเกิดขึ้นเนี่ย มันก็จะดูน่ากลัวนะ The Devil เนี่ย หากใครเคยแบบ ปฏิบัติหรือทำไม่ดี สิ่งนั้นก็จะ สะท้อนกลับมาหาเราเหมือนกันนะคะ ความลับถูกเปิดเผย อีกอย่างหนึ่งหากใครแบบ มีในเรื่องของความลับอยู่ The Sun ก็หมายถึงแบบนั้นด้วยก็ได้นะคะ การถูกเปิดเผย ทีนี้ ไพ่เนี่ย จะเห็นในเรื่องของการเริ่มสิ่งใหม่ๆ แล้วก็เป็นการเริ่ม ในเรื่องของการงานการเงินนะคะ ที่เด่นนะ สิ่งที่คุณเคยคิดที่จะทำแล้วคุณล้มเลิก จะทำมันไปอ่ะ ถ้าเกิดคุณหยิบกลับมาทำอีกครั้ง เอามาแบบว่าดูซิว่า ตรงนี้เรายัง พัฒนาอะไรได้อีก เราปรับอะไรได้อีก จะดีขึ้นนะคะ มา ในเดือนกุมภาพันธ์ 2567 ชาวราศีพฤษภจะเป็นฝ่ายได้รับแล้วนะ ในเดือนนี้นะคะ ขอดูหน่อย การตัดสินใจตัวคุณจะเด็ดขาดมากยิ่งขึ้นนะ7ถ้วย อ๋อ ถึงว่า เดี๋ยวนะคะ ขอเปิด 6 ดาบ คล้ายๆชาวราศีเมษแต่ละเมษเขา6ดาบใบแรก บางอย่างมันอาจจะดู ล่าช้าหรือติดขัดหรือไม่ได้ดั่งใจ แต่จะบอกว่าสถานการณ์ยากลำบากถ้าเกิดคุณ พบเจออยู่คุณจะผ่านมันไปได้นะคะสถานการณ์เหล่านั้นน่ะมันไม่ได้คงอยู่ถาวรนะ อย่าเพิ่งเจ็ดถ้วยอย่าเพิ่งคิดฟุ้งไปไกลคุณจะมีความแข็งแกร่งมากยิ่งขึ้นอีกอย่างหนึ่งไพ่สเตรนเนี่ยจะหมายถึงในเรื่องของ การเงินด้วย นะในเรื่องของการเงินไพ่เตือนขึ้นมาในสเตรนเนี่ย บางทีแล้ว ให้ระมัดระวังในเรื่องของ ความอยาก ความโลภนะคะเพราะมันมีมากับเจวิลด้วยคล้ายๆกับ ลงทุนอันนี้คนเขาบอกได้เยอะ หรืออะไรที่เป็นความเสี่ยงอะ ที่มันไม่ใช่แบบ ลงทุนขายของให้ลงทุนขายของแบบซื้อมาขายไปนะคะถ้าเกิดคุณจะทำแต่ถ้าแบบว่า พวก หวยหุ้นอันเนี้ยมันไม่เด่น มาให้นะ ในเดือนกุมภาพันธ์น่ะจะแนะนำว่าคุณอาจจะต้องมีการ ตัดอะไรที่ มันไม่จำเป็นออกไป ทำบัญชีรายรับรายจ่ายได้คุณจะเห็น รอยรั่วของ เส้นทางการเงินของคุณได้นะคะ อีกอย่างหนึ่ง ไพ่ภาวะจิตใจคล้ายๆกับไพ่เจ็ดถ้วยบางครั้งจะเป็นในเรื่องของ ความคิดมากความคิดไปก่อนความฟุ้งซ่านให้ระมัดระวังตรงนี้แต่ไพ่แนะนำว่าให้คุณตัดสินใจอยากทำอะไรให้เลือกทำอย่างหนึ่งแล้ว ทุ่มเทให้สุด เป้าหมาย คือความสำเร็จแน่นอนแต่ระหว่างทางเราจะมีความจินตนาการว่าถ้ามันเกิดมันผิดพลาดล่ะคือคล้ายๆกับความกดดันน่ะฉะนั้นแล้ว ให้ค่อยๆเริ่มทำให้เริ่มทำก่อนทีละเล็กทีละน้อยสะสมไปนะคะความสำเร็จมาถึงคุณอยู่แล้วแต่บางคนจะมีความรอคอยว่าเมื่อไหร่มันจะถึงเป้าหมายในสิ่งที่เราวางเอาไว้ไพ่พระพิฆเนศเป้าหมายมีให้คุณเห็นมีให้คุณจับต้องแต่คุณจะต้องใช้ความอดทนเป็นอย่างมากแล้วก็ จะบอกว่า หากใครมาดูคลิปนี้แล้วคุณเป็นผู้ชาย อย่าเพิ่งไปมีปัญหากับ ฝ่ายหญิงที่เป็นเพศหญิงนะคะ เพราะว่าคุณจะไม่ชนะ ส่วนถ้าเกิดคุณเป็นผู้หญิงแล้วมาดูคลิปนี้ให้เรามาระวังในเรื่องของ เขาเรียกว่าความใจร้อนแบบนี้ด้วยก็ได้นะคะคือตัวคุณมีความเป็นผู้นำสูงบางครั้งแล้วอะให้ใช้ความอ่อนโยนให้มากๆคุณจะผ่านทุกอย่างไปได้นะคะในผู้หญิงนะอีกอย่างหนึ่งบางทีแล้วสิ่งที่คุณเจอเนี่ย วันใดวันหนึ่งคุณจะหันกลับมามองด้วยรอยยิ้มปัญหาต่างๆนะคะ เพราะว่าจะผ่านไปได้ด้วยความแข็งแกร่งภายในจิตใจของคุณนะ คุณจะเข้าใจชีวิตมากขึ้น เข้าใจโลกมากขึ้นนะคะ แล้วก็ อีกอย่างหนึ่งเห็นในเรื่องของ ถ้าคุณตัดสินใจดีๆนะ ขอขยาย6ดาบหน่อยนะคะ8เหรียญ การทำเดิมๆซ้ำๆซ้ำๆซ้ำๆเอาประสบการณ์ในอดีตที่เราทำแล้วเราผิดพลาดเราล้มเหลว เอามาเรียนรู้ เอามาแก้ไข อย่าเอามาตอกย้ำโทษตัวเองว่าตัวเองทำได้ไม่ดีนะ บางครั้งความสำเร็จของคุณเกิดจากชาวราศีพฤษภเป็นคนที่มั่นคงอยู่แล้ว เกิดจากการทำเดิมๆซ้ำๆแบบ บางทีแล้วนะ คนอื่นน่ะล้มเลิกไปละ แต่คุณน่ะแบบทำแล้วทำอีกทำอยู่ประมาณเนี้ย มันจะก่อเกิดเงินทองให้กับ คุณมากๆเลย ทำงานกับเงิน เคยได้ยินคำนี้ใช่ไหม ทำงานกับเงิน คล้ายๆกับ ให้คุณน่ะเป็นเจ้านายเงิน ไม่ใช่เงินเป็นเจ้านายคุณนะคะ อีกอย่างหนึ่งคุณอาจจะค้นพบเจองานอดิเรกที่สามารถที่จะสร้างเงินสร้างทองให้กับคุณได้ เหมือนจะอยู่ในช่วงแบบก่อร่างสร้างตัวนะคะ ชาวราศีพฤษภหากใครทำงานประจำคุณจะมีการมองหาช่องทางลู่ทางในการทำงานเสริมใหม่ๆ ฉะนั้นแล้วว่าไพ่เลยให้คุณตัดสินใจนะ เลือกทำอย่างหนึ่งอยากมีงานเสริม อยากทำหลายอย่างเลย ลองหยิบมาสักอย่างหนึ่ง เอาสิ่งที่ง่ายที่สุด เพราะว่าคุณจะต้องทำซ้ำๆ เอาสิ่งที่คุณทำแล้ว คุณรู้สึกว่า คุณมีความสุข คุณมองเห็นตัวเอง ที่ประสบความสำเร็จ มองเห็นภาพที่คุณทำแล้วคุณประสบความสำเร็จ ไม่ใช่ว่าจินตนาการไม่ออก อันนั้นอย่าเพิ่งทำนะคะ มาขยาย หนึ่งดาบหน่อย มาในเรื่องของเงินเนี่ยแหละ มันก็เลยทำให้คุณค่อนข้างที่จะฟุ้งนิดนึงนะ ให้ลงทุนในเรื่องของลงแรง ลงความอุตสาหะ คุณมีความแข็งแกร่ง คุณมีความเด็ดเดี่ยว คุณจะผ่านช่วงเวลา ยากลำบาก สถานการณ์ยากลำบากไปได้นะคะ ทำอะไรอยากจะบอกว่า ให้ใช้เหตุและผล ให้มากๆในเรื่องของ เขาเรียกว่าอะไรดีอะ อะไรที่คุณอยู่ด้วยแล้วคุยด้วยแล้ว รู้สึกว่าตัวเองไม่เติบโตบางทีตัดออกไปบ้างนะคะคุณเป็นคนที่ใจดีมากบางทีใจดีเกินไปนิสัยนี้อาจจะต้อง ลดทอนลงหน่อยนะ อีกอย่างหนึ่ง การเปลี่ยนแปลงเป็นครั้งยิ่งใหญ่นะในชีวิตเส้นทางที่คุณจะเลือกเดินเนี้ยเพราะว่าในอนาคตเลยหากตอนนี้ใครมีอยู่แล้วก็ขอให้มียิ่งยิ่งยิ่งขึ้นไปแต่ไพ่เป็นในเรื่องของหมายถึงว่าตัวคุณในอนาคต ที่ผ่านจากตัวตนตอนนี้นะที่ทุ่มเทเพียรพยายามคุณจะมีเงินทองใช้แบบเหลือเฟือความอุดมสมบูรณ์เกิดขึ้นนะคะ อีกอย่างหนึ่งอย่ามัวแต่ น้อยใจโชคชะตานะ เรามาดูไพ่ทำขวัญกันนะคะ ในเรื่องของการเงินก่อน โอ้ยจะมีชีวิตอิสระในเรื่องของการเงินการได้ทำในสิ่งที่รักการ ได้ทำในสิ่งที่ชอบเนี่ยขอให้ใช้สติปัญญาให้มากๆให้ใช้แบบ เขาเรียกว่าอะไรนะ รู้ตัวทุกขณะ คุณจะมีความโดดเด่นนะคือหากทำอะไรแล้วแบบว่านึกออกใช่ไหมไม่ฟุ้งซ่านเพราะไพ่เจ็ดถ้วยจะขึ้นในภาวะความจิตใจด้วย ทำทุกอย่างด้วยสติคุณจะโดดเด่นในสายอาชีพในสายการงานที่คุณทำนะคะมีความโดดเด่นมากๆเลย เนี่ยสิ่งที่คุณวิตกกังวลตอนนี้บางทีมันก็ไม่น่าวิตกกังวลนะ บางคนจะได้รับเงินก้อนหรือมีเงินเข้ามาหมุนในธุรกิจ ระหว่างประเทศ หากใครจะเดินทางไปต่างประเทศเดินทางได้นะคะก็จะทำให้คุณมีการเงินที่ดีขึ้นด้วยหรือใครระหว่างประเทศเนี่ยบางทีเป็นในเรื่องของ ช่องทางออนไลน์ใครจะทำออนไลน์อินฟูจะโดดเด่นมากๆเลยนะคะการส่งออกระหว่างประเทศก็ได้ทำงานที่แบบว่า ชาวต่างชาติเป็นเจ้าของบริษัทแบบนี้ด้วยก็ได้นะคะจะโดดเด่นมากๆเลย ทีนี้ มา การได้เงินมาหมุน ความโดดเด่น ในเรื่องของความรักคนโสดก่อน คนโสดพฤษภ ได้รับส่วนบุญ เดี๋ยวนะ เอาจริงๆแล้วอะคนโสดอะ ถามว่า ตัวคุณเอง ไม่ค่อยมุ่งเน้นไปในเรื่องของความรักอะ เพราะเหมือนกับมีรักแล้วมีทุกข์ มีรักแล้วมีทุกข์แล้วก็อีกอย่างหนึ่งในเดือนกุมภาพันธ์น่ะ คุณรู้สึกว่าคุณอยากปลดปล่อยตัวเองจากอดีตในเรื่องของความรักแบบนี้ด้วยก็ได้นะคะ หรือแม้กระทั่งใครคิดว่าคนรักเก่า เป็นเจ้ากรรมนายเวรแล้วคุณแบบอุทิศบุญกุศลให้เขาเขาได้รับนะ จะทำให้คุณหลุดพ้นด้วยอะ ในเรื่องของความรักคนโสดไม่เด่นเพราะว่าคุณเหมือนหาช่องทางในเรื่องของการสร้างความมั่นคงให้กับตัวเองนะแต่จากตามหน้าไพ่อะมันมีรักแท้เข้ามา คนโสดจะได้พบรักแท้แต่ตัวคุณไม่มุ่งเน้นในเรื่องของความรัก มาในเรื่องของคนคุย อีกอย่างหนึ่งอะรักแท้ไพ่ใบนี้เป็นไพ่ผู้หญิงกับเด็กคุณจะ รักตัวเองมากยิ่งขึ้นหรือค้นพบว่า รักแท้ที่ดีที่สุดคือรักตัวเองอะนะปันติไปเป็นแบบนี้นะฮะ ส่วนในเรื่องของคุณคุย ถ้าความสัมพันธ์ก่อนหน้าไม่ดีรู้สึกว่าจะดีขึ้นนะจะมีความยุติธรรมในความสัมพันธ์น่ะ แต่ตัวคุณจะมีทางเลือกใหม่เข้ามา เพราะในเดือนกุมภาพันธ์ชาวราศีพฤษภคนคุยที่มีคนคุยอยู่แล้วนะคะหรือคุณจะตีว่าคุณโสดก็ได้แล้วการที่คุณแบบเพราะคนคุยก็ถือว่าโสดเนาะแล้วการที่คุณกลับมารักตัวเองเนี่ยกลับมาค้นพบตัวเองกลับมามอบสิ่งดีๆให้กับตัวเองเนี่ยมันทำให้คุณมีเสน่ห์มากยิ่งขึ้นอาจจะมีคนที่คุณรู้จักอยู่แล้วหรือคุณเคยอยู่แล้วหรือเป็นรักเขาเรียกว่าเป็นสังคมใหม่ๆเพื่อนใหม่ๆเนี่ย เข้ามาเป็นช้อยเป็นตัวเลือกให้กับคุณด้วยก็ได้คุณจะมีทางเลือกใหม่ๆให้กับชีวิต ในเรื่องของความรักมากยิ่งขึ้นนะคะ ในเรื่องของ คู่ที่มีปัญหา คุณจะเริ่ม ถ้าคู่ที่มีปัญหาทะเลาะกันไม่เข้าใจกันเนี่ยความสัมพันธ์จะกลับมาดีขึ้นนะจากการที่ได้ใช้เวลาร่วมกันที่มันไม่ได้มีการพูดคุยถึงในเรื่องของปัญหาอาจจะแบบ ใช้เวลาแบบอยู่กับธรรมชาติพากันไปในสถานที่ที่มันแบบเบาๆบ้างอ่ะจะทำให้สถานการณ์ดีขึ้นจะมีการเริ่มใหม่กันโอเคนะคะไว้เจอกันคลิปหน้าสำหรับชาวราศีพฤษภก็ขอให้ ทุกๆคนมีแต่ความโชคดี มีชีวิตที่ดีขึ้น มีแต่คำว่าความสุข ความสมหวัง ความสำเร็จนะคะ